ถ้าใครชอบแหวนเพชรใหญ่ๆ อลังอลังก็ต้องวงนี้เลยนะคะ วงนี้เป็นงานสั่งทำนะคะของลูกค้าจากประเทศออสเตรเลียเลยค่ะ วงนี้นะคะลูกค้าใช้เป็นแหวนแต่งงานนะคะ แต่ว่า ตอนที่ทำครั้งแรกเนี่ยจะเป็นแหวนชูเม็ดเดี่ยวนะคะ แล้วก็ลูกค้าอยากจะเพิ่มความแกรนด์ความอลังมากขึ้นนะคะ ก็เลยนำมาล้อมค่ะ ล้อมเพชรทั้งหมด รอบด้านนะคะ เป็นทรงสี่เหลี่ยม แล้วก็มีบ่าข้างนะคะ ลูกค้าก็ส่งแหวนมาทำกับเรานะคะ แล้วก็ให้เราช่วยออกแบบให้อยากได้ดีไซน์ที่ไม่เหมือนใครนะคะ แล้วก็แบบเก๋ๆอลังอลังใส่ได้ตลอดอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าลูกค้าก็มีวงอื่นด้วยนะคะ ที่จะสามารถเอามาใส่ด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นพวกแหวนแถว แต่ว่าวงนี้เนี่ยคือทำออกมาแล้วสวยมากค่ะ อลังมาก แล้วก็ถูกใจมากๆเลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่บินมาทำ Jewelry กับเราในทุกๆปีเลยนะคะ ถ้าใครชอบแหวนเพชรแนวทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ต้องชอบวงนี้แน่นอนค่ะ อลังการแบบนี้นะคะ ถ้าใส่ไปนะคะ โดนแสงไฟนี่คือแสงเพชรแบบ พุ่งมากเลยค่ะ และยิ่งตัวเรือนเป็นทองคำขาวด้วยนะคะ ยิ่งทำให้ประกายเพชรยิ่งสวยงามมากเลยค่ะ วันนี้ลูกค้าก็รับไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นดีไซน์ที่ไม่เหมือนใคร รับรองว่าใส่ไปแล้วเนี่ยไม่ซ้ำใครด้วยค่ะ เพราะว่าด้านข้างเราก็ทำเป็นฉลุให้ ตัวนี้จะเป็นแหวนคู่ที่ลูกค้า สั่งทำก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เป็นแหวนเพชรแถวสามด้านนะคะสำหรับใส่คู่กันค่ะ ใส่แล้วอลังมากเลยค่ะ